วิธีการตั้งค่าวันเดือนปีนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดปุ่ม Remote Off ครับ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องอยู่ในโหมด Standby ครับ ขั้นตอนที่สอง กดปุ่มโปรแกรม
โปรดใส่รหัสผ่าน
ใส่รหัสผ่านครับ
การบันทึกและตั้งโปรแกรมสามารถทำในโหมดการตั้งค่าสำหรับรีโมทโปรดกดปุ่มรีโมทสำหรับตัวตรวจจับโปรดกระตุ้นตัวตรวจจับให้ทำงานกดดอกจันหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อโปรแกรม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดเครื่องหมายดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แก้ไขประเภทการตั้งหมายเลขโทรศัพท์การตั้งระบบกดหมายเลข
สี่เหลี่ยม
ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เจ็ด เพื่อเลือกฟังก์ชันที่ต้องการแก้ไขกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
กดรหัส ศูนย์แปด ครับ
โปรแกรมตั้งเวลาวันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
หน้าจอแรกนะครับก็คือปี สองพันสิบสอง นะครับ กด หนึ่งสอง
โปรแกรมโปรแกรมตั้งเวลาวันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ส่วนข้างบนนะครับคือเดือน กด ศูนย์หนึ่งครับเดือนที่หนึ่งครับ
โปรแกรมตั้งโปรแกรมตั้งเวลาวันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือวันนะครับ สามสิบ กด สามสิบครับ
โปรแกรมตั้งโปรแกรมตั้งเวลาวันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
วันที่สามสิบ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเวลานะครับ สิบสี่ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็น เป็นเวลาที่เราต้องการกำหนดนะครับ เราก็กด ตามที่เราต้องการนะครับ
โปรแกรมตั้งเวลาวันโปรแกรมตั้งเวลา
เวลา
วันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการโปรแกรมตั้งโปรแกรมตั้งเวลาวันเดือนปีกดปุ่มหมายเลขกดปุ่มโปรแกรมเพื่อบันทึกข้อมูลและกลับไปที่โหมดการตั้งค่า
เสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นนาทีนะครับตัว M เนี่ยครับ เราก็กดกี่นาทีครับ เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มโปรแกรม
การบันทึกและตั้งโปรแกรมสามารถทำในโหมดการตั้งค่าสำหรับรีโมทโปรดกดปุ่มรีโมทสำหรับตัวตรวจจับโปรดกระตุ้นตัวตรวจจับให้ทำงานกดดอกจันหรือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อโปรแกรม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กด Remote Off นะครับ เพื่อที่ให้ตัวเครื่องอยู่ในโหมด Standby ครับ